สวีดัสสวัสดีนะครับผม วันนี้ครับอยู่กับผมเอฟชนายุทธิ์แล้วก็ท้องตึงชาแนล วันนี้ผมพาทุกท่านทุกคนครับมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระ ตอนนี้มาในช่วงเย็นหน่อยบรรยากาศก็จะแบบ เนี่ยฮะก็จะอึมครึมนิดนึงนะแต่ก็ลองแพนให้ดูหน่อยอืมนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆหมุนไปเลยนู่นฝั่งนู้นก็บรรยากาศดูท้องฟ้านะวันนี้มัน ต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า เออ ฟ้าหลังฝนแล้วกัน ช่วงเย็นๆนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีแหละนะก็ถือว่ามาในช่วงเย็นเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูแบบบรรยากาศด้านบนแล้วก็บรรยากาศรอบๆว่าที่อ่างเก็บน้ำบางพระเนี่ยบรรยากาศในช่วงเย็นเป็นยังไงนะครับว่าบรรยากาศดีแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะ นะฮะอันนี้ก็จะเป็น เขากำลังจะเดินขึ้นไปด้านบนกันไปถ่ายรูปอะไรกันนะฮะ นี่เลย ก็คือแบบ ถ่ายกันให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับ ว่าบรรยากาศตอนเย็นเนี่ยค่อนข้างที่จะ คนเยอะนะครับ แล้วคนเขาจะมาวิ่งออกกำลังกายกันนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่าสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ นะนี่เขาก็จะเดินขึ้นไปนะครับก็จะมีคนออกกำลังกายช่วงเย็นตอนนี้ก็เวลาประมาณ จะหกโมงแล้วฮะนะห้าโมงหกโมงกว่า อันนี้ก็จะเป็นแบบ นะฝ่ายจุดชมวงชมวิวอะไรนะครับเดี๋ยวไปดูด้านบนกันว่า unseen เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ คือจุด unseen เลยนะเนี่ย นี่คือช่วงเย็นโอ้โหดูบรรยากาศนะฮะ ดูรถมา ดีมากนะครับ อันนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปนะครับ นะกำลังเดินขึ้นไปนะครับเขากำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับผม อ่านะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเดินขึ้นไปด้านบนดูนะครับว่าด้านบนจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูว่าด้านบนเนี่ยบรรยากาศจะดีหรือเปล่า นะเดี๋ยวมาตามผมมาเลยฮะ นี่เดินขึ้นไปได้ใช่ไหมครับ ได้ครับ ขอบคุณครับผม เนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเดินขึ้นมาด้านบนใช่ไหม บันไดบันไดก็จะสูงนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าบรรยากาศดี บรรยากาศดีมากนะครับเนี่ยลองมา ว้าวเห็นไหมเสียงดีมากบรรยากาศดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะที่อ่างเก็บน้ำบางพระนะครับช่วงเย็นมาเดินเล่นมาชมวิว มาวิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยดีมาก ก็บอกอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยแต่ก็ลองลองแพนไปฝั่งนู้น ดู โอ้โหแบบ แบบว่า เขาเรียกว่าเออเนี่ยลองดูฝั่งนู้น เป็นจุด unseen น่ะดู จุด unseen ที่แบบว่าดีมากนะอยู่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี อ่างเก็บน้ำบางพระมาขึ้นมา เดี๋ยวจะได้เห็นอ่างเก็บน้ำกันนะครับ นะฮะ รีบเดินนะเดี๋ยวเขาจะ ถ่ายนะครับมาเราต้องรีบขึ้นไปก่อน ขออภัยในความล่าช้าด้วยครับผม
ไม่เป็นไรครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โหขึ้นมาแล้วครับ ผมขึ้นมาแล้วนะครับที่อ่างเก็บน้ำบางพระ ดูบรรยากาศเลยตากล้องแพน โอ้สุด บอกไปเลยนะครับว่าสุดจริง อันนี้คือช่วงเวลาประมาณหกโมงนิดๆนะครับ
สวยทำของเมืองข้างหลังเหมือนเกาหลีเลย
นะครับบรรยากาศ ประมาณหกโมงนิดๆนะครับโอ้โหผมนี่คือแบบตากล้องดูบรรยากาศแบบ unseen มากนะครับ อันนี้คืออยู่ด้านล่างนะ อันนี้คือด้านล่างของอ่างเก็บน้ำนะครับ โอ้โหถือว่าสุดยอดมากๆนะครับช่วงเย็นๆแบบนี้คนมาวิ่งออกกำลังกายกันเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาดู บรรยากาศเวลาเดินแล้วก็แบบเก็บ เก็บ insert เก็บ insert ตอนที่แบบเดินชมอ่างเก็บน้ำแบบสวยๆนะครับ นะครับช่วงเย็นแบบนี้บรรยากาศดีทุกคนอยากมาอยู่ช่วงเย็นนี้ครับจะมีคนวิ่งออกกำลังกงออกกำลังกายนะครับเนี่ยเขาก็จะมาออกกำลังกายกันนะครับผม โอ้โหต้องบอกว่าบรรยากาศดีจัด ช่วงแบบนี้บรรยากาศดีจริงๆอันนี้คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาซึมซับกับธรรมชาตินะครับที่อ่างเก็บน้ำบางพระแห่งนี้ ลมพัดตลอดนะครับแล้วก็คนก็มาวิ่งออกออกกำลังกายกันช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยแล้วก็แบบได้บรรยากาศเวลาเออเลิกงานเลิกเรียนก็มาชมวงชมวิวนะนัดกับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับครอบครัวมาชวนกันออกกำลังกายหรือว่ามาเดินเล่นนะเดินไปคุยกันไปอะไรเงี้ยผมว่าตอบโจทย์มากๆเลยครับยิ่งบรรยากาศอย่างเงี้ยโอ้โหบางคนเขาก็มาตกปลานะเขาจะมีจุดตกปลาที่อ่างเก็บน้ำหรือว่าจะเป็นอ่าเครื่องเล่นออกกำลังกายใน อ่าในบริเวณต่างๆของอ่างเก็บน้ำนะครับถือว่าดีมากๆต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับอยากให้ทุกคนมาเขาเรียกว่าอะไรมาซึมซับกับธรรมชาติที่ที่นี่นะฮะดู แต่ตากล้องแพนกล้องได้เลยนะฮะ ตรงนี้คือถือว่าลมยังพัดอยู่นะครับถือว่าลมพัดอยู่ดีมากนะครับลมพัดมากแล้วก็เย็นสบายนะอยากให้ทุกคนแบบ มาซึมซับจริงๆนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีวันนี้ผมมาในช่วงเย็นๆบรรยากาศดีมากนะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาที่ชลบุรีต้องไม่พลาดครับ ต้องมาเก็บวิวแบบ unseen ที่นี่ครับที่อ่างเก็บน้ำชลบุรีนะครับอ่างเก็บน้ำบางพระชลบุรีต้องบอกอย่างนี้ก่อนอยู่อำเภอศรีราชานะครับไม่ควรพลาด บอกไว้เลยครับว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้พามากินนะครับแต่วันนี้ผมพาทุกคนมาริมรสบรรยากาศธรรมชาติที่อ่างเก็บน้ำบางพระในช่องของท้องตึงชาแนลครับเรื่องกินเดี๋ยวก็มีไม่ต้องกลัวนะครับแต่วันนี้เอาบรรยากาศมาฝากก่อนแบบบรรยากาศแบบ unseen มากๆนะครับโอ้โห unseen จริงๆเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกด รัวๆนะให้กับช่องท้องตึงชาแนลด้วยนะครับฝากกดด้วยนะครับจัดไป